แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ ก็มาลงแรงกันเช่นเคยมาเจอกับ Division 2 นะครับมาของเราก็เข้าใกล้ Division 1 กันเต็มทีแล้วนะครับ มาในแผน 4-2-2-2 นะครับ ในสไตล์ Quick Counter ครับหน้าเป้าก็ตัวสูงใหญ่คู่กันนะครับลูมิวลูกากูยิงคู่ฮาแลนด์เหมือนเดิม แต่แมตช์นี้ครับแดนเบิร์นไม่ฟิตแต่ว่าเราก็มีแบ็กซ้ายมาสำรองค่อนข้างเยอะนะทั้งคามาเวนกาและเรนูโดนะฮะ เป็นพี่เจนะครับชนาธิปสงกสินยืนคู่เดียบี้เช่นเคย คู่แข่งนะครับมาในแผน 4-1-3-2 เฮ้ยแผนนี้มันของทีมชาติเกาหลีใต้หรือว่าแต่ไม่มีให้หาแล้วนะครับแผนนี้ทุกคนไม่มีให้เล่นแล้วหน้าเป้าเอ็มบัปเป้ยิงคู่ซาร่าปีกซ้ายเดียวี่ปีกขวาซาก้ากลางลุกโดดาวดินโยกลางรับ ชัวเมนี่แบ็กซ้ายคันเซโลแบ็กขวาอาโนเซนเตอร์เป็นลูดิเกอร์ยืนคู่กับมาทาเดลิกและมีเอลิสันครับเป็นผู้รักษาประตู อาริซอนเบเกอร์นะครับสำรองก็ มีเยอะนะเอ้ยมีโรเบอร์สันด้วยนะโอ้โหตัวนี้หายหน้าหายตาไปนานนะครับตัวจริง น่าจะเจ็บอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับสตีเฟนเจอราร์ดก็มีนะฮะไป let's go ลุยกันเลยนะครับ ลุยอย่างเดียวนะครับบอกเลย ของคู่แข่งมาในสไตล์ long ball counter ของเรามาในสไตล์ quick counter นะฮะ น่าจะเป็นเรานะครับได้เขี่ยลูกเริ่มก่อนโอเค ฮาแลนด์ครับออกมาที่ซากาเลีย โอ้โห จ่ายติดแล้วโดนสวนหรือเปล่าไม่ผ่านเดอริกนะฮะออกมาที่ซากาเลียปาดมา ชนาทิพย์สงกสินครับออกมาที่ลูกกูลูกนี้ได้จิ้มหรือเปล่าไม่ทันนะฮะโอ้โหนิดเดียวเองนะครับ เป็นเกมโต้กลับนะครับของคู่แข่งซาก้า เห็นเขาบอกว่าแผนนี้เล่นดีนะแต่ว่าผมก็ไม่มีนะครับไม่ทัน ออกมาที่ ได้โอ้โหนิดเดียวอ่ะ ไม่ทันได้ยิงนะครับเดียบี้
Ese error por poco les cuesta
โมดิตครับได้บอลมาที่ชนาทิพย์รอนะครับดึงจังหวะชนาทิพย์ฝากที่ซาคาเรียออกมาที่โมดิตจังหวะเดียว 1-2 กับเดียบี้แล้วออกมาที่เดียบี้แล้วลองโอ้ fake shot ยกมาลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้จังหวะ 1-2 สวยแล้วนะแต่ว่า ไม่มีเหลี่ยมปั่นนะครับก็เลยจัดการ fake shot ไปนะ เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ สบาย
Juega con una concentración absoluta
ขึ้นนำก่อนนะครับจะเล่น ง่ายแล้วนะครับแต่จังหวะนี้ ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับเมื่อยังมีแต่คู่แข่งตึงๆนะฮะหลัง re-rank ใหม่ๆเลยนะ
Se le acerca, lo tranquiliza.
ซาก้านะครับได้ ฟาวนะครับ ลูกากูนะครับประคองก่อน เฮ้ยโอ้โหแล้วอาโนซะด้วยลูกนี้คอร์สมาลูกนี้ซาก้าได้โขกแต่ว่ายังเฮ้ย ติดเซฟหรือเปล่าครับหรือว่าหม่งไปชนสามเหลี่ยมนะครับแล้วออกไป ติดเซฟนะครับ ผู้รักษาประตูเราเอาอยู่เอาเรื่องอยู่นะฮะ เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับอยู่ที่บอล เปลี่ยนผู้ตั้งเตะนะครับ จะใช้การเป็น cross เข้ามาหาผู้รักษาประตูนะครับซาก้าหยอดมาลูกนี้มัทไทเดลิกนะครับตัวใหญ่ตัวสูงนะครับกระโดดเคลียร์ไปได้ เดียบี้ครับโอ้โหไม่ผ่านนะครับลูกนี้เอ้ยยังติดเดียบี้นะติดนิดนึง
Sí, excelente anticipo.
แล้วเขาจะ สวนกลับมาลูกนี้ยังไงทำเกมบุกอยู่แล้วปาดมาลูกนี้ เรนิโดนะครับช่วยไว้ได้ โมดิตครับได้บอลใจเย็นไอ้2มาที่เดียบี้ครับออกมาที่ลูกากู 1-2 ไม่ผ่านมัทไทเด ลิกนะครับทุกคน
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
แล้วเป็นเกมสวนกลับไวนะครับของคู่แข่งซาร่าตัดหลังเรนิโดมีความเร็วนะครับยังนิดเดียวนะครับยังทัน โยนมาลูกนี้
Es un ejemplo perfecto de lo que no
มาที่ลูก้าโมดิตเอ้ามี ช่องว่างแล้วลองแทงลูกนี้
hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
ลูกากู นิดเดียวนะครับ ดักไว้ดีนะครับ
una clara,
แทงออกมา
clara posibilidad de gol.
ที่ชนะทิพย์สงกระสินแล้ววนวนหนึ่งทีลูกากูทำทางแล้วแทงมาลูกนี้ลูกากูปาดเลียดโอ้โห เกือบถึงนะเกือบได้เข้าฮอตนะครับทุกคนเกือบไป
Era un contragolpe soñado.
ชัวเมนี่ครับ
Tenía opciones de sobra para elegir,
ออกมา ยังไม่ผ่านชนะทิพย์สงกระสินชนะ
pero se equivocó de manera increíble,
ทิพย์แทงเหมือนเดิมครับมาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ยอดลูกนี้เดียบี้เรียบร้อย2-0โอ้โห
casi con displicencia.
ของจริงว่ะชนะทิพย์เล่นดีมากเลยว่ะทุกคน เอาละครับชัวเมนี่ว่ายังไงแทงมาลูกนี้โมเมดซาร่าเจอลูดิเกอร์เก็บกินนะฮะ ออกมาที่ลูก้าโมดิตโมดิตครับมาที่เออร์ลิงฮาแลนด์ ฮาแลนด์มาที่ลูกากูลูกากูแทงต่อชนะทิพย์สงกระสินครับ
Tuvo mucho mérito en presionar y aprovechar la oportunidad,
วัดกับอาโน แล้ววัดกับอาโนสุดเส้นสุดเส้นสุดเส้น
pero la defensa no estuvo demasiado lúcida.
เดี๋ยวกระชากพยายามจะไปเองโอ้โห มุดไม่ผ่านนะครับกะจะโซโล่เดี่ยวนะครับเมื่อสัก ครู่
Es el momento ideal para apretar y forzar errores.
น่าจะใช้การหยอดมากกว่านะ จะได้โขกทำประตูดีกว่า
Inteligencia pueden sentenciar el partido.
นำแค่ 2 ลูกนะ ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะครับชนะทิพย์โอ้โหลงมาช่วยเกมรับเลยอ่ะสุดยอดมาก ออกมาที่รูดิเกอร์
Una tibieza imperdonable.
มา คอสตาคูต้านะฮะ
Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión.
ใจเย็นใจเย็นครับ one two เดียบี้
Hizo
one two มาแล้วครับคืนบอลมาคอสตาคูต้า
todo lo contrario.
one two ฮาแลนด์มาที่ลูก้าโมดิตโมดิตแทงกลับมาที่ฮาแลนด์ได้ยิงไหมไม่ได้ยิงเอ้าแล้วลูกากูดักได้แล้ว stunning ลูกนี้โอ้โหติดเซฟเอ้ยเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห
No lo puede creer. El remate fue soberbio, pero lo del arquero es para aplaudir de pie.
เซฟดีเกิน โอ้เซ็งเลยนะครับ คอสตาคูต้าครับ ที่บอลออกมาที่ชนะทิพย์ชนะทิพย์สุดเส้นสุดเส้นหยอดโอ้ยโอ้โหอลิสันเบเกอร์นะกระโดดขวาบอลไว้ได้นะ เรียบร้อยครับกรรมการเป่านกหวีดจบครึ่งเวลาแรกนะครับเป็น Wanted นะขึ้นนำไปด้วยสกอร์2-0นะฮะ โอ้โห ไปเริ่มครึ่งหลังกันลุยกันต่อนะครับ
Tratar de ampliar la diferencia y cerrar el partido cuanto antes
เป็นโมเมดซาร่าอยู่ที่บอล
o defender el resultado jugando con la desesperación del rival.
แล้วลูกากูครับ ประคองเฮ้ยยังไงลูกนี้เอ
Las dos opciones tienen sus riesgos y sus ventajas.
บาเป้ เฮ้ยวันทูไปแล้วคอสกูต้าประคองอยู่นะฮะ ประคองอยู่สวยงาม ยังไงลูกนี้ไม่ได้นะครับ เดียบี้ผิวหรอผ่านซาคาเรียมาได้นะของจริงอยู่ วันทูฮาแลนด์วันทูโอ้โหติดเอาลูกากูยังได้ครับวันทูป่ายแล้วครับชนาทิพย์เห็นช่องยังปาดไม่ได้ครับใจเย็นใจเย็นครับลากมาลากกินพื้นที่มาวันทูแล้วครับ ซาคาเรียหลบมาหนึ่งแล้วจ่ายมาโอ้โหจ่ายยากโอ้โห
Entiendo cómo se equivocaron así.
นิดเดียวเองนะ
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera.
เกือบเอาบอลมาได้ ว่ะเฮ้ยอย่างเซ็ง แล้วโรนัล ดินโญ่ฮะ ยังยึกยักยึกยักออกมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้แทงมาที่ซาร่าโอ้โหมาเทเดลิกเข้าบอลอยู่เลย
Qué bien habían armado el contragolpe,
ซาคาเรีย จิ้มมาจังหวะนี้เดียบี้
pero qué bien.
ความเร็วไม่พอนะครับ
Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
ไม่ผ่านคันเซโล เดียบี้ก็ไม่ผ่านลูก้าโมดิช ซาคาเรียออกมาที่ชนาทิพย์มาที่ลูก้าโมดิชครับ ลูก้าโมดิชใจเย็นครับลองออกมาที่เดียบี้เดียบี้เดียบี้กระชากแล้วยังไงลูกนี้มาเองแล้วลอง stunning ลูกนี้โอ้โหอย่างได้ลุ้นน่ะ
Qué bien le entró, acomodó el pie y la pelota salió con una fuerza descomunal.
ยิงโคตร แรงว่ะทุกคน ข้ามคานนะ มูซาเดียบี้นะนี่สำรองเราก็มี พอสมควรนะครับไปจะมามูเซล่าแทน มูซาเดียบี้นะครับ แล้วก็เป็นซิลินกี้นะลงมา วังฮีชานครับวังอีชาน นักเตะจากแดนเกาหลีใต้นะครับ Let's go มา
Para tratar de cambiar
อาริสันเบเกอร์ครับอยู่ที่บอล เตะสาดยาวมาลูกนี้ แล้วซาคาเรียหม่งตั้งหม่งสู้หน่อยครับโอ้โหนิดเดียวแล้วเอ้าชนะทิพย์เก็บได้นะครับ เอาไม่ใช่ซาคาเรียเก็บได้นะ มาที่ มูเซล่ากระชากลูกนี้แล้วยังไงไปไม่ได้นะครับโดนบังโอ้โหจานโอ้โหเข้าบอลแบบโคตรดีเลยว่ะฝั่งเขา คานเซโลจะไปไหนแล้วยังติดนะฮะมูเซล่าแทงมาสวยๆลูกนี้ที่พอสโคลองเห็นช่องแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยังติดเซฟอลิสันเบเกอร์นะครับเซฟไปดีมากเลย โอ้โห พอสโคนะ ตั้งป้อมยิงไกลนะครับตัวนี้ที่เด็ดเรื่องยิงไกลอยู่แล้วแล้วคอร์สมาลูกนี้ก็ไม่ได้โขกนะครับเป็นเกมสวนชนะทิพย์สงกสินของเขานะครับ เนย์มาร์จูเนียร์จะไปไหนนะ เรนิลโดประคองด้านล่างอยู่นะครับวิ่งประคองอยู่แล้วนั่นไง พอสโคสโคครับหาเพื่อนปามาที่ซาคาเรีย ซาคาเรียจ่ายมาต่อที่วังอีชาน วังอีชานวังอีชานครับวันทูไปแล้วครับคอตากุต้าออกมาที่ซาคาเรีย มาที่สโควันทูมูเซล่ามาที่สโคแล้วจะยิงไม่ผ่านนะฮะโอ้โหนิดเดียวเองว่ะ
Es un ejemplo perfecto de lo Que no hay que hacer en un contragolpe.
และ ยังไงลูกนี้ยังติดพอสโคครับออกมาที่วังฮิชาน one two มูเซล่า
La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
มูเซล่า one two ไปแล้วครับ
una clara,
เอ้ยไปพยายามจะพิ้วไม่ผ่านนะครับลูกนี้
clara posibilidad de gol.
ออกมาที่โอ้ยอันเดอร์
Una tibieza imperdonable.
คุณเดอร์มา พอสโคออกมาที่มูเซล่า
Cuando estás lanzado al contragolpe, tenés que resolver con decisión.
one two วังฮิชาน one two แล้วครับเอ็มบัปเป้
Hizo
double touch แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อย
todo.
3-0ของจริงว่ะ double touch ด้วยว่ะลูกนี้โคตรสวยเลยว่ะทุกคน ฟึบ double touch แล้วยิงเลยลูกนี้โอ้โหบอลสายนิดนึงนะครับ
Cuando el contraataque es jugado con inteligencia y velocidad de medio gol.
สุดปังนะครับ 3-0แล้วเว้ย
Ya no se pueden seguir cometiendo esos errores infantiles a la mitad de la cancha,
สบายใจขึ้น หน่อยเอ้ยวางอี ชานครับได้บอล มาที่โมเซล่า
sabiendo cómo maneja la contra este equipo.
โมเซ ล่าครับ จ่ายมาที่พอสโค ออกมาที่ซิลินกี้ซิลินกี้จะไปเองไม่ผ่านนะครับโอ้โหลูกนี้เสียดายมากๆนะครับ แล้วคอสตากูต้าครับอยู่ที่บอลคอสตากูต้ามีความเร็ว มาที่โมเซล่า
Era un contragolpe soñado.
โมเซล่าครับโอ้โหเลี้ยงกินตัวนะครับมาแล้วครับจามาโมเซ
Tenía opciones de sobra para elegir,
ล่าเกม นำทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับพอสโค
pero se equivocó de manera increíble.
ไม่น่าชมเลยครับแต่ยังดักไว้ได้ยังไงพอสโค
Así esencia.
ช่วยกันดักเป็นเกมสวนนะครับเพสุดท้ายหรือเปล่านะครับ ซาคาเรียครับวิ่งลงมาเอ้ยนิดเดียวอ่ะ ปาดมาลูกนี้มาเทเดริกเอาให้อยู่โอ้ไม่ผ่านนะครับเอ้ยไม่อยู่แล้วลูดิเกอร์หม่งสู้แล้วโมซิล่า ไม่ได้สวนครับกรรมการเป่านกหวีดจบครึ่งเวลาหลังไปด้วยสกอร์3-0ครับเป็น Wanted Channel นะครับเอาชนะไปได้ โคตรมันว่ะโอ้โห เดี๋ยวไปดูการยืนตำแหน่งของทีมคู่แข่งกันนะครับ ไป let's go โอ้โหบวก21แต้มนะฮะ ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล <laughs> แต่ผมไม่ใช่แฟนลิเวอร์นะทุกคนนะ <laughs> 3-0 นะครับ คู่แข่งมาจากอดีตดิวิชั่น1เก่าด้วยนะครับ ดูการยืนตำแหน่ง 4-1-3-2 นะครับแผนนี้แผนแรนะครับ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ